สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้เรามาคุยกัน พม่าสู้ไม่ถอยนะครับ ประเทศไทยว่าไงล่ะ เห็นไหม ก็ มันเป็นเรื่องที่ ใครๆก็รู้กันนะ ว่าประเทศไทยเรานะยุ่งเหยิงไปหมดแล้ว นะทีนี้พอเราไปดูพม่าเนี่ย โอ้โห เนี่ยสู้ไม่ถอยเลยนะครับพม่าเนี่ยสู้แบบ สุดใจขาดดิ้นเลยนะครับสุดใจขาดดิ้น นะครับ ก็เลย เราจะเห็นว่าขณะนี้พม่าเราก็ต่อสู้กันมา7วันนี้วันที่9แล้วนะครับวันนี้วันที่9 ก็ต่อสู้มาตั้งแต่วันที่1พอเกิดรัฐประหารปั๊บวันที่2ที่3เขาก็เริ่มต้นเลยนะครับ เริ่มจนมาถึงวันนี้วันที่9นะครับก็ประมาณ7วันแล้วนะประมาณ1อาทิตย์แล้ว อาจจะยังไม่มีใครกล้าออกมาเหตุผลเพราะว่า ยังไม่รู้ว่ามันเกิดเรื่องอะไรแบบรวดเร็วทันใจนะ ทีนี้มันมีปัญหาตรงที่ว่ามันมาจับองค์ซานซูจีไปด้วยแล้วก็คณะรัฐบาลของ ฝ่าย <coughs> ประชาธิปไตยไป นะครับหลังจากนั้นมาก็ พวกทหาร มันก็มีการตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตทั้งหมดนะครับ แล้วก็ทำให้ชาวพม่าขาดการติดต่อ แล้วก็อยู่ๆก็มีสถานีโทรทัศน์ออกขึ้นมาร้องเพลง เพื่อให้รู้ว่ามีการรัฐประหารแล้วนะครับ ก็จับนางองซูจีไปไหนก็ไม่รู้ตอนนี้นะครับทุกคนก็บอกว่าอยู่ในบ้านบางคนก็อยู่ตรงโน้นตรงนี้ ก็คาดเดาต่างๆนานาก็ว่ากันไปนะครับว่ากันไปนะ ก็มันก็เป็นเรื่อง เท็จบ้างจริงบ้างนะเพราะเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน นะครับ หลังจากนั้นมาก็เมื่อเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย ทุกคนเขาก็สงสัยใช่ไหม <coughs> ประชาชนชาวพม่าซึ่ง อยู่ต่างประเทศเขาก็มีอินเทอร์เน็ตเขาก็มีโซเชียลมีเดียใช้ใช่ไหม พอมีไอ้พวกนี้ใช้ปั๊บ ติดต่อภายในประเทศไม่ได้ก็เลยใช้วิธีการไป ใช้พวก โซเชียลของประเทศอะไรเดี๋ยวผมจำไม่ได้นะ แถวนู่นแหละแถวเม็กซิโกแถวแอฟริกาแถว นู่นแหละนะ แล้วก็ชื่อ Wi-Fi อะไรผมบริดไฟอะไรสักอย่างนะบริดไฟอะไรสักอย่างเนี่ยแล้วก็โหลดเข้ามานะครับ พอมันโหลดเข้ามาได้ก็ปรากฏว่า มันก็มีการติดต่อสื่อสารกันทั้งประเทศของพม่าเลยทีนี้ทุกคนก็จะรู้แล้วว่าอ๋อขณะนี้มีการปฏิวัติมีการรัฐประหารโดยนาย มินอองหลายนะครับ ก็เลย กระพือข่าวกันทั่วทั้งประเทศพม่าทั้งในและต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศไทยนี่ มีการเดินขบวนหน้าสถานทูตไปเรียกร้องระบอบประชาธิปไตยแล้วก็มี กับตำรวจทหารไทยในบ้านะ ไปจับเขาไปฉีดน้ำฉีดอะไรก็ไปไล่เขานะครับ ทั้งที่เขา เรียกร้องประชาธิปไตยหน้าสถานทูตของพม่าเขา นะครับมันก็เลยกลายเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา และในที่สุด พอประเทศพม่าเขามี เมื่อเขาใช้ Facebook YouTube อะไรไม่ได้เขาใช้บริดไฟนะของประเทศนะผมก็จำไม่ได้นะ พอใช้บริดไฟมาใช้ก็ติดต่อสื่อสารก็ทีนี้ก็ล่วงเรื่องกันลุกฮือไปทั่วประเทศ จนเดินขบวนมีการเคาะกะละมังอะไรก็อะไรเต็มไปหมดนะครับ พอเป็นอย่างนี้ปั๊บนาย พลเอกมินอองหลายนี่ก็พยายาม ควบคุมสถานการณ์นะครับแต่ก็ไม่เป็นผล ผมไม่เป็นผลปุ๊บนี่มันก็ลุกลาม นะครับปรากฏว่าวันนี้วันที่9นะครับคือตั้งแต่มันเกิดเหตุการณ์มาเขาพม่าเขาก็ติดต่อสื่อสารกันได้กันแต่ก็ปลุกระดมกันนะครับ ก็มีประชาชนก็เคาะ หม้อเคาะไหกันไปทั่วแล้วก็ นายพล มินอองหลายก็คิดว่าคงจะ ไม่นานแต่กลับกลายเป็นว่ามันยืดเยื้อ พอยืดเยื้อปุ๊บนี่ มันชักจะไม่เข้าท่าแล้วนะพอไม่เข้าท่าก็ประกาศกฎอัยการศึกบ้างอะไรบ้างของพม่าเขา นะครับในที่สุด คนพม่าเขาก็อดทนอดรนทนไม่ได้ ก็เดินขบวนขับไล่ทหารเลยครับ พูดง่ายๆว่าพม่าสู้ไม่ถอยตอนนี้นะครับตอนนี้พม่าสู้ไม่ถอยนะครับสู้ไม่ถอยหมายความว่าจะต้องเอาให้รัฐไอ้พวกเผด็จการเนี่ยสิ้นซากไปจากพม่า นะครับสิ้นซากไปจากพม่าประเทศไทยนี่ปฏิวัติมาแล้วรัฐประหารมาแล้วหลายปีแล้วเนี่ยจนป่านนี้แล้วนะครับ ประชาชนคนไทยก็ยังเหมือนเดิมครับไม่กล้าไม่เหมือนพม่านะครับ ไม่เหมือนกับพม่า ซึ่งถ้าพม่านี่เผด็จ สามารถ จำได้ฐานพม่าได้นะรับรองว่าพม่าพังแน่นอนครับเที่ยวนี้พวกทหารตำรวจไม่กล้า แล้ววันนี้ก็มีตำรวจนะครับ ตำรวจตอนแรกนึกว่าจะอยู่ฝ่ายข้างรัฐบาลพม่า ที่ไหนได้นะครับกลับ ทิ้งอาวุธมาสู้อยู่กับประชาชนนะครับตอนนี้นะฮะ ปรากฏว่าตำรวจนี่มาอยู่กับประชาชนหมดแล้ว พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บนี่ทหารบางส่วนก็มาเข้าฝั่งประชาชน พวกข้าราชการพวกพยาบาลพวกหมอเขาก็หยุดงานกันไปทั่วบริษัทห้างร้าน ไม่ว่าจะเป็นเดลิเวอรี่อะไรก็แล้วแต่นะที่เขาไปอยู่ในประเทศพม่าแล้วก็ส่งของตามบ้านไปสนองไปรษณีย์ พวกครูพวกนิสิตนักศึกษาเขาก็แบ่งพรรคแบ่งพวกแล้วทีนี้ก็ ออกมาประท้วงนะครับตอนนี้ประท้วงไปทั่วแล้วนะครับ เนื่องจากประเทศพม่านี่เป็นประเทศที่กำลัง ไม่ใช่กำลังนะเป็นพัฒนานะครับเป็นประเทศที่ พัฒนาเพื่อให้ไปสู่ความทันสมัย ซึ่งธรรมดาประเทศพม่าเขาก็ทันสมัยอยู่แล้วแหละนะเพียงแต่ว่าเขาถูก กดทับด้วย ไอ้พวกเผด็จการทหารมา50 ปีมันไม่ใช่น้อยเลยนะครับนะ พอเขามาได้ประชาธิปไตยเพียงแค่ 7-8 ปีเท่านั้นเนี่ย เหตุการณ์มันกลับตาลปัตรมาสู่เส้นทางเดิมผมสงสัยเนี่ยพวกทหารของ ไอ้พวกเรือไอ้พวกมินอองหลายนี่มันคงจะปรึกษาวัดรัฐประหารกับของคนไทยหรือเปล่าว่าทำอย่างไรถึงจะ ปราบพวกนี้อยู่อะไรอย่างงี้นะครับแต่ปรากฏว่ามันกลับตาลปัตรนะครับ พอกลับตาลปัตรปั๊บก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็สับสนวุ่นวายกันไปหมดตอนนี้นะ แต่ไม่เป็นไรนะครับคนไทยเขาอยากจะรู้ว่าเป็นยังไงนะก็ต่อสู้กัน ได้ถึงขนาดไหน ถ้าพม่าปราบรัฐประหารสำเร็จนะครับเพราะประเทศพม่าเป็นประเทศที่ เป็นหนึ่งในประเทศของโลกนะที่เวลาทำรัฐประหารเนี่ยพวกทหารนี่จะเข้มแข็งบีบบังคับประชาชนให้อยู่หมัดนี่นะ พม่านะครับและพม่าเนี่ยมัน ยินดีที่จะไม่ติดต่อโลกภายนอกด้วยนะครับไอ้คนพวกนี้นะครับแต่ผลสุดท้ายก็ เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวค่อยดูอีกไม่กี่วันก็จะรู้ผลแล้ว ทีนี้ก็ปรากฏว่า ไอ้นายพลเนี่ยมันก็ส่งลูกส่งหลานส่งเมียส่งครอบครัว ไอ้พวกปฏิวัติรัฐประหารทั้งหลายมันก็ส่งลูกส่งเมียไปอยู่ต่างประเทศแล้วนะครับ ก็ได้ข่าวว่าไปอยู่ประเทศรัสเซียไม่รู้จริงหรือเปล่านะ นี่เป็นแค่ข่าวนะเป็นแค่ข่าวถ้าเป็นข่าวจริงก็ถือว่าการทำรัฐประหารนี่เตรียมไว้หมดแล้วว่าจะต้องพาลูกเมียครอบครัวไปอยู่ที่ไหนยังไงนะครับ แต่ถ้าเป็นข่าวไม่จริงหรือเป็นข่าวเฟกนิวก็ถือว่า คนที่ให้ข่าวนี่ก็แย่นะแย่มาก นะครับแต่ถึงอย่างไรอ่ะจุดจบของผู้นำก็คือ ไม่มีแผ่นดินอยู่เหมือนเดิมครับนะไม่ใช่ยังไงก็ไม่มีแผ่นดินอยู่นะครับถ้าเป็นอย่างนี้ดีไม่ดีประชาชนชาวพม่าหนึ่ง ถ้าเขา สำเร็จโทษผู้นำได้ทุกอย่างพังผู้นำก็ชิบหายหมดแต่ถ้าเขาอภัยให้ผู้นำก็คือส่งตัวออกต่างประเทศนะไม่ต้องอยู่ในประเทศของเขาหรือ กักขังไว้ในบ้านเหมือนกับกักขังองซานซูจีเนี่ย นะแล้วก็จะให้ผู้นำได้รู้ว่าการกักขังเขาเนี่ยเป็นยังไง และขณะนี้ก็ไม่มีใครรู้ชะตากรรมว่าองซานซูจีนี่อยู่ที่ไหนจะอยู่ในบ้าน พักส่วนตัวหรือเปล่าเพราะว่าไม่มีข่าวอะไรออกมาเลยนะครับไม่มีข่าวอะไรออกมาเลย นะครับส่วนของผู้นำ ของพรรค ขององซานซูจีก็ ถูกพวกทหารไปเข้าควบคุมหมดนะครับ แต่คนพม่าเขาเป็นระบอบประชาธิปไตยมา6-7 ปีตั้งแต่มีการเลือกตั้งมานี่ คนพม่าเขาไม่ใช่คนโง่นะครับเขาไม่ใช่คนโง่คนพม่าเนี่ยเป็นคนเฉลียวฉลาด เขาสู้ทุกรูปแบบไม่ว่าจะคุณจะเป็น ตำรวจหรือทหารที่มาทำลายประเทศของเขานะครับทำความเสียหายให้กับประเทศเขาก็ไม่ยอม นะครับอยู่ดีๆประเทศกำลังพัฒนาหรือพัฒนาอยู่เนี่ย แล้วมาปฏิวัติรัฐประหารเพื่อให้คนพม่าเนี่ยนะยากจนข้นแค้นลงไปนี่เขาก็ไม่ยอม พอไม่ยอมปุ๊บนี่เขาก็เห็น แบบอย่างของประเทศไทยว่าการปฏิวัติรัฐประหารเนี่ยทำให้ประเทศล่มสลาย นะ ทำให้คนในชาติไม่มีงานทำไม่มีเงินใช้ นะ ทุกสิ่งทุกอย่างในประเทศพังพินาศไปหมด พม่าเขาเห็นตัวอย่างนะครับเห็นแบบอย่างประเทศไทยเนี่ยเป็นคน ทำตัวอย่างให้เขาเห็นนะครับพอไปกับพม่าปุ๊บนี่มีการไปวัดรัฐประหารเขาก็ไม่ยอมนะครับเขาก็ไม่ยอมก็นี่เลยกลายเป็นวาทกรรมที่เขาบอกว่า พม่าสู้ไม่ถอยนะครับมาเป็นอยู่อย่างเขาบอกถ้าไม่สู้เขาเป็นอยู่อย่างพี่ไทยเนี่ยเห็นไหม พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยพม่าเลย ลุกฮือแล้วก็สู้ ไม่ถอยนะครับสู้ไม่บรรยะบรรยังเพื่อที่ต้องการล้มรัฐประหารให้สิ้นซากจากประเทศพม่า หลังจากนั้นพม่าก็จะได้สู่ระบอบประชาธิปไตยอีกครั้งหนึ่งและถ้าสามารถล้มระบอบเผด็จการได้ในพม่าครั้งนี้เนี่ยก็หมายความว่า ประเทศพม่าก็จะไม่มีโอกาสที่จะได้เป็น จะไม่มีโอกาสที่ไอ้พวกผู้นำทั้งหลายจะมาปฏิวัติรัฐประหารแน่นอน และเที่ยวนี้นะถ้าสมมุติว่าพม่าเนี่ยเขา ล้ม รัฐประหารได้นะ ไอ้การแก้ไขรัฐธรรมนูญของเขานี่เพื่อให้เป็นประชาธิปไตยแบบสมบูรณ์แบบโดยที่ตัดพวกทหารออกจาก ระบบของรัฐธรรมนูญคือไม่ต้องมาเป็นกรรมการกี่ คนต่อกี่คนเพื่อให้มีสัดส่วนในสภาเนี่ยนะก็ต้องถูกตัดออกและยกเลิกไป นะครับ ดีไม่ดีนี่อาจจะแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็น ประชาธิปไตยมากขึ้นหมายความว่าคนทั้งโลกใครก็ได้มาเป็นประธานาธิบดีของพม่าก็ได้นะครับไม่แน่นะครับถ้าเขาเป็นสากล นะ ให้เป็นได้เฉพาะประธานาธิบดีนะส่วนคนอื่นนี่ก็ต้องเป็นคนของพม่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคต สำหรับประเทศไทยเหรอ ก็ดูไว้นะครับนะก็ดูไป ถ้าพม่าชิบหายแล้ว ล้มเลย รัฐประหารจนชิบหายได้นี่ ผมถามประเทศไทยมันจะอยู่ยังไงนะผลสุดท้ายมันก็เหมือนพม่าแน่นอนนะครับก็ดู แล้วคราวนี้วันนี้รู้สึกว่า ข่าวมันก็ลงไปว่ามีการ ไม่ให้ประกันตัวทนายอานนท์ เพนกวิน แล้วใครอ่ะ อาจารย์อะไรอ่ะ อาจารย์สมศักดิ์อะไรนะพฤกษาอะไรเนี่ยครับแล้วก็อีกคนนึงก็ชื่อ ไอ้ อะไรนะผมก็จำไม่ได้นะมันมีอยู่ 3-4 คนนะเพราะผมก็เพิ่งดูข่าวแป๊บๆนะแป๊บๆเพราะมันขึ้นตัวมาแป๊บๆนะครับเนี่ยมันอยู่ 3-4 คนที่ไม่ให้ศาลไม่ให้ประกันตัวพอศาลไม่ให้ประกันตัวเท่านั้นเลยครับขณะนี้ในกรุงเทพมหานครคนก็หลั่งไหลไปที่ MBK อะไรนะ ตรงนั้นนะครับ เพื่อที่จะไปรวมตัวกันนะครับไปรวมตัวกันเพื่อให้ปล่อยนะครับเพื่อให้ปล่อย นะครับต่อไปนี้ก็ ประเทศไทยก็จะหนักข้อเหมือนกับประเทศพม่านะครับเพราะถ้าประชาชนเขาออกมารวมตัวกันแบบสู้ไม่ถอยแล้วนี่หมายความว่าพังแน่นอนนะครับสู้ไม่ถอยไม่ว่าจะลูกปืนอะไรก็แล้วแต่ถ้าตำรวจทหารเนี่ย ยังอยู่ฝั่ง รัฐเผด็จการเนี่ยพวกทหารตำรวจก็พังไปเองนะครับจะพังไปเอง เห็นไหม เรามาดูข่าวของพม่าเห็นไหมว่า จับประชาชนชาวพม่า14 คนน่ะพอจับปั๊บเท่านั้นแหละประชาชนก็ล้อมฮือโรงพักเลยเห็นไหมครับผลสุดท้ายก็ต้องปล่อยออกมาไม่งั้นพังนะครับ นี่ประเทศไทยก็คงไม่ต่างกันละครับคงไม่ต่างกัน นี่ขณะนี้ก็มีการไปล้อมไปอะไรกันเยอะแยะกันไปนะครับเดี๋ยวก็จะมีเหตุการณ์ ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆเพราะดึงกฎหมาย ไอ้กฎอัยการศึกอะไรมันไม่มีความศักดิ์สิทธิ์แล้วนะครับเหตุผลเพราะว่า เจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ย มีความไม่ชอบธรรม นะทำให้คนในประเทศไทยเนี่ย แบ่งออกเป็นฝักเป็นฝ่ายฉะนั้น เมื่อเกิดความไม่เป็นธรรมขึ้นมานี่กฎหมายก็ไร้ค่าไม่มีประโยชน์นะครับต่อให้กฎออกกฎหมายมาดีแค่ไหนก็ไม่มีประโยชน์นะครับไม่มีประโยชน์ เพราะว่า มันไม่ได้ทำเพื่อประชาชนทำเพื่อพวกพ้องทำเพื่อตนเอง ทำเพื่อให้สังคมนี่ แตกแยกกันอย่างนี้ความชิบหาย ความบรรลัยมันก็เกิดกับขึ้นกับประเทศไทยเพราะออกกฎหมายมาไม่เป็นธรรมนะครับ พอเราไปดูพม่านี่เห็นไหม กฎอัยการศึกรัฐประหารทหารตำรวจออกมาเยอะแยะเขาก็ไม่สนใจแล้วไหมเขาเดินขบวนไล่แม่งอย่างเดียวเลยไม่สนใจนะ เห็นไหม นี่คือแบบอย่างของ นักรัฐศาสตร์ทั้งหลายทั้งมวลที่เขาบอกว่าประชาชนย่อมเป็นใหญ่ในแผ่นดินไม่มีใครมาใหญ่กว่าประชาชนแล้วนะครับ ประเทศชาติทุกประเทศในโลกนี้ไม่มีใครใหญ่กว่าประชาชนนะครับดังนั้น ไม่งั้นเขาก็ถึงไม่มีคำว่าชาตินะครับนะเพราะว่า คนเรานี่จะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับเมื่อนึกถึงประเทศชาติ ต้องมาก่อนนะครับประเทศชาติต้องมาก่อนนะครับนั้น พอเกิดมีบุคคลหรือคณะบุคคลเนี่ยขึ้นมา ครองอำนาจแล้ว มาทำลายประเทศชาติเนี่ยประชาชนคนในชาติเขาก็ไม่ยอมเขาไม่ยอมเพราะขณะที่คุณขึ้นมาเป็นผู้นำของประเทศเนี่ยคุณก็มีความสุขความสบายพอตัวแล้ว นะพอควรแล้วนะครับแต่ยังจะบ้าอำนาจเหลิงอำนาจนะคิดว่าตัวเองตายไปแล้วจะเอาประเทศไปได้มันก็ไม่ใช่เห็นไหม ไม่ใช่ ตัวเองตายไปแล้วจะทำให้ตัวเองอยู่ยงคงกระพันก็ไม่ได้นะไม่ได้ผลสุดท้ายก็กลายเป็นผี กลายเป็น เถ้าธุลีเห็นไหมไม่มีใครสนใจมีแต่คนเดินเหยียบย่ำแล้วเขาก็ไม่สนใจว่าคุณคือใครนะเป็นมาอย่างไร นี่ก็เหมือนกันนะ จากนั้นประเทศไทยกับประเทศพม่าขณะนี้มันใกล้เคียงกันนะก็ใกล้เคียงกัน ทีนี้คนไทยทั้งประเทศเขาดูอยู่พม่าอยู่ถ้าพม่าล้มรัฐประหารได้ประเทศไทยไปไม่รอดแน่นอนครับ ไม่แน่นอนครับเพราะยังไงคนไทยไม่ยอมอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เขากำลังดูเหตุการณ์อยู่ต่อให้คุณจับ ต่อให้ศาลไม่ให้ประกันตัวเพนกวิน ไม่ให้ประกันตัวทนายอานนท์นะ สมศักดิ์พฤกษาเกษมอะไรนะแล้วก็อีกคนนึงก็ชื่ออะไรเนี่ยสี่คนนี้นะยังไง ต่อให้คุณ ไม่ปล่อยเขามาไม่ให้ประกันตัว เรื่องนี้ไม่มีหยุดนะครับไม่หยุดยิ่งสร้างทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นเหตุผลเพราะว่า นักเดินขบวนทั้งหลายนี่มันมีมากมันมีเยอะนะมันมีเยอะแยะนะครับดังนั้นอย่าหวังเลยว่าการต่อสู้ครั้งนี้จะไม่เป็นผลทุกคนเมื่อร่วมตัวร่วมหัวร่วมใจกันร่วมหัวร่วมใจกัน เพื่อต่อสู้ให้ได้มาถึงระบอบประชาธิปไตยใครๆเขาก็อยาก ทั้งนั้นและวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2564 นี้มีการประกาศแล้วว่าให้ไปรวมตัวกันก็อย่าลืมนะครับคนไทยทั้งประเทศเขาก็พร้อมแล้วนะครับพร้อมนะ แต่ฝ่ายเผด็จการมันจะพร้อมหรือไม่ไอ้นี้นะครับ คือทุกสิ่งทุกอย่างในประเทศไทยเราถ้าสามารถล้ม ไอ้พวกเผด็จการได้นะทุกอย่างก็ประเทศไทยก็จะเดินรุ่งเรืองอย่างแน่นอนนะครับแน่นอนเพราะฉะนั้น มันจะไปรอดหรือไม่รอดก็อยู่ที่คนไทยจะเห็นแก่ตัวหรือไม่นะจะเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวหรือประโยชน์ส่วนตนเท่านั้นเองนอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับ เพราะทุกคนเขาพร้อมแล้วนะครับเขาพร้อมที่จะออกอยู่ตลอดเวลาส่วนคนที่ออกไปไม่ได้ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลคนใดก็แล้วแต่ ก็นั่นเป็นเรื่องของคนที่ไม่อยากจะออกไม่อยากจะไปช่วยชาติหรือไม่อยากจะ ไปมีส่วนร่วม คอยรับแต่ผลประโยชน์อย่างเดียวไอ้คนประเภทนี้มันเยอะนะคนไทยเนี่ยนะคนประเภทนี้สำหรับคนไทยมันเยอะนะ เราดูตัวอย่างคนพม่าเขาไม่สนว่าเขาเป็นใครนะจะอยู่ฝั่งรัฐบาลหรือฝั่งทหารเขาก็ไม่สนใจนะครับผลสุดท้ายทหารตำรวจเขาก็ทิ้งดาบทิ้งปืนนะเพื่อมาช่วยเหลือประชาชนเห็นไหม โดด กระโดดเข้าไปช่วยเหลือทันทีเห็นไหม วันนี้เราเห็นเราได้รู้เลยนะเราดูข่าวของ พวก โซเชียลเนี่ยเรารู้เลยนะครับว่าโอ้ ตำรวจทหารเขาก็รู้เหมือนกันนี่ว่าเห็นจะมาทำร้ายประชาชนเขาก็เลยถอยออกจากสายพวกปฏิวัติรัฐประหารของเขา แล้วก็มาร่วมกับประชาชนเดินขบวนขับไล่รัฐบาลเหมือนกัน นะนี่แหละคือประเทศพม่า ต้องยอมรับนะครับว่าการร่วมมือร่วมใจของเขาเนี่ยเป็นหนึ่งเดียว ซึ่งไม่เหมือนกับประเทศไทยเราตอนนี้พม่านะครับสองฝั่งถึงแม้จะไม่ชอบกันแต่เขาก็มารวมตัวกันจับมือกันร้องเพลงร่วมกันขับไล่ มินอองหลายพร้อมกันเห็นไหม พอหลัง จากนั้นแต่ละฝักแต่ละฝ่ายกันเขาก็เหมือนเดิมเขาก็ไม่ว่ากันแต่ในขณะที่เขามีปัญหากับประเทศเขาก็จะร่วมตัวร่วมใจกันเห็นไหม แต่ในขณะประเทศชาติประเทศไทยในแม่ดีแต่ด่าดีแต่ว่าเพื่อน นะเวลาให้ออกไปก็ไม่ร่วมนะไม่เอาไม่อะไรทั้งสิ้นนะดีแต่คุยโวโอ้อวดกันทั้งสิ้นนะครับ นะอย่างผมนี่ผมออกมาทุกครั้งเวลาผมมีอะไรผมจะออกไปช่วยเหลือประชาชนทุกครั้งนะ โดน เขาถูกกระทำบ้างอะไรบ้างเราก็หนีบ้างอะไรก็ว่ากันไปนะ ระหว่างที่ทหารมันใช้แก๊สน้ำตาเราก็อยู่ไม่ได้เราก็ต้องหลบ เพราะอะไรเพราะโดนแก๊สน้ำตาเราก็แสบตาอะไรพวกนี้นะเราก็ต้องช่วยเหลือตัวเองนะครับ แต่ของพม่านี้ไม่เกี่ยวนะเห็นไหมฉีดน้ำรถไม่รู้ฉีดน้ำหรือฉีดแก๊สนะฉีดกันอุตลุดไปหมดแต่เขาก็ไม่ยอมนะเขาก็ไม่สนใจนะเขาก็บุกรุกเข้าไป จนฝั่งทหารตำรวจเนี่ยต้องยอมนะครับต้องยอม <coughs> และขณะนี้นี่ เหตุการณ์คงจะหนักหน้านะครับพม่านี่คงจะหนักไปหน้าแต่จะมีการตายสักกี่คนนั้นเราไม่รู้ เราไปเห็นพระสงฆ์องค์เจ้าของพม่านะเขานำขบวนเลยนะครับ นำขบวนประท้วงรัฐประหารนะครับ แต่พระสงฆ์องค์เจ้าของประเทศไทยแม่งนอนอยู่ในกุฏิ นอนอยู่ในกุฏินะครับเช้าถึงก็คอยฉันข้าวบิณฑบาตอย่างเดียวนะครับ นะ เป็นพระสงฆ์เจ้าก็อย่าคิดว่าช่วยชาติไม่ได้นะครับช่วยได้ทั้งนั้นนะครับอย่าไปสนใจว่าจะผิดศีลหรือไม่ผิดศีลนะ การช่วยชาติไม่ถือว่าผิดศีลนะครับใครพูดว่าผิดศีลก็เรื่องของคนนั้น แต่ในฐานะเราเป็นพระเป็นเจ้า เราก็มีสิทธิ์ที่จะช่วยชาติได้นะครับช่วยชาติได้นะครับ อย่าไปสนใจว่า กฎของมหาเถรสมาคมจะเป็นยังไงเพราะพวกกฎมหาเถรสมาคมที่นั่งอยู่บนหอคอย มันก็ อายุเยอะๆทำอะไรไม่ได้กันทั้งนั้นเลยครับนะ แล้วก็ <coughs> กฎหมายคณะสงฆ์ก็บางสิ่งบางอย่างเราก็ต้อง ฝ่าฝืนบ้างนะเพื่อให้ได้ระบบประชาธิปไตยที่สมบูรณ์แบบนะครับแล้วก็ กฎมหาเถรสมาคมก็จะไม่ต้องไปบีบบังคับพระยกเลิกกฎมหาเถรสมาคมหรือพรบ25พรบ คณะสงฆ์2505และ ที่แก้ไขเพิ่มเติมให้หมดนะครับและไม่ให้พระมายุ่งเกี่ยวกับการเมืองเลยในอนาคตอะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมแต่นี่โอ้โหไปบีบบังคับนู่นนี่นั่นสารพัด นะพอเราเห็นพระที่พม่าแล้วเนี่ยโอ้โหเราปลื้มใจแทนนะครับผมนั่งดูนั่งโอ้โหนี่พม่าพระออกนำขบวนอีกแล้วเลยอย่าลืมนะในประวัติศาสตร์พม่าเนี่ยถูกพระเนี่ยถูกฆ่าตายเยอะนะครับเกี่ยวเรื่องการประท้วงในเรื่องพวกรัฐประหารพวกทหารนี่แหละเยอะเลยนะครับ แต่พระเขาก็ไม่ยอมนะทุกวันนี้เขาก็ยังไม่ยอมเหมือนเดิมนะครับ เหตุผลเพราะว่าคนพม่าเนี่ยเขานับถือพระ นะนับถือพระสงฆ์เจ้าเป็นที่ตั้งเขาไม่ได้นับถือทหารนะครับ เขานับถือพระสงฆ์เจ้าเป็นที่ตั้งนะคนพม่าเราสังเกตดูให้ดีๆนะครับ พม่าเนี่ยจะมีวัดเต็มประเทศเลยนะครับ โดยเฉพาะชเว เจดีย์ชเวดากองเห็นไหม เนี่ยเป็นที่เคารพสักการะของคนพม่าและของ คนประเทศอื่นๆที่เขานับถือศาสนาพุทธ นะครับเขาเข้าไปเคารพนับถือไปกราบไหว้ เจดีย์ชเวดากองจึงเป็นตัวแทนของคนพม่า และของโลกอย่างแท้จริงนะครับเนี่ย ผมเองก็อยากจะไปเที่ยวนะช่วงนี้ยังไม่มีเวลาผมไปเที่ยวส่วนอื่นของพม่าซะเยอะแต่ผมไม่ค่อยได้ผมยังไม่ได้เข้าไปเที่ยว ย่างกุ้งเพื่อไปไหว้เจดีย์ชเวดากองเลยนะครับตอนนี้นะครับเนี่ยพอเราเห็นพม่าความรักความร่วมมือ กลมเกลียวสามัคคีกันเนี่ยเรานึกถึงคนไทยว่าทำไมถึงไม่ทำเหมือนเขา ทำไมถึงกลัวนู่นกลัวนี่กลัวว่าจะไม่ได้บัตรสวัสดิการ กลัวว่าจะไม่ได้เงินชนะเราชนะกลัวว่าเราจะไม่ได้คนละครึ่งกลัวเราจะไม่ได้เที่ยวด้วยกันนะกลัวจะไม่ได้ไฟฟ้าฟรีน้ำฟรีบ้าเปล่าก็ไม่รู้แม่ง คิดแต่อย่างนี้นะคนไทยพูดตรงๆแล้วเหมือนคนขอทานไกลๆนะ พูดตรงๆนะอะไรอะไรก็ไม่เอาทั้งนั้นคอยแบมืออย่างเดียวทุกวันนี้คนไทยไม่ทำงานนะครับ คนไทยไม่ทำงานไม่เอาอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ นะขอให้รัฐบาลแจก พอแจกแล้วมันไปกู้กู้กู้พอกู้มาลูกหลานเราตัวเราเองก็ชิบหายตามมันไปด้วย เพราะอะไรไอ้พวกคณะรัฐบาลเราเนี่ยไม่กี่วันมันก็ตายหามาแล้วแม่อายุ70 80รัฐสภาเนี่ยแต่ละคนอายุ90 80หามปี ขาหามแข้งกันมาแล้วทั้งนั้น นะครับแต่ว่าลูกหลานที่กำลังเติบโตขึ้นมาเนี่ยพังพินาศหมดนะ แล้วระดับเราเนี่ยระดับเราที่มาพูดอยู่เนี่ยเราก็60กว่าเลยทั้งนั้นนะครับไม่นานเราก็เสียชีวิตกันหมดแล้วไม่เหลือแล้ว นะครับแต่ว่าทำความดีให้กับประเทศแม่งทำไม่ได้ ทำแต่ความชิบหายให้กับประเทศไอ้ฮาอย่างนี้เลยประเทศชาติมันจะเจริญรุ่งเรืองคนมันไม่ได้รักประเทศนี่ว่านะกลายไปพูดเรื่องอื่นทั้งนั้นทุกวันนี้คนไทยเนี่ยสังเกตดูนะไปพูดเรื่องอื่นทั้งนั้นเลยครับที่ด่าพ่อล้อแม่หรือว่า ที่นั่งนินทามึงนินทากูอยู่ตอนนี้เรื่องอื่นนะครับไม่ใช่เรื่องชาติไม่ใช่เรื่องประเทศ นะ ไม่ใช่เรื่องประเทศประเทศนี้มันไม่สนใจเลยนะแม่ปล่อยประเทศให้ไปอยู่ลังท้ายเลยนะคนไทยทุกวันนี้ ไม่ได้คิดเรื่องอื่นคิดแต่เรื่องว่ามึงกูจะได้เงินมาสมาหากินยังไงเพราะกูไม่ทำงานอย่างเงี้ย กูไม่ทำงานแต่กูทำยังไงถึงกูจะได้เงินมาใช้จ่ายเดี๋ยวให้รัฐบาลมันให้กูอย่างเงี้ยเห็นไหม แล้วมันความเจริญรุ่งเรืองมันจะมาจากไหน นะและรัฐบาลมันก็บีบบังคับ ให้บริษัทห้างร้านนี่แม่ล้มเลิกกิจการให้หมด เห็นไหม แล้วคนก็ตกงานพอตกงานแล้วทำไงเอาเงินที่ทุกวันนี้ เป็นอย่างนี้หมดนะประเทศไทยแล้วก็โจรก็เยอะแม่งโคตรเลยรัฐบาลเนี่ยมีแต่โจรมีแต่คนขายค้ายา นะมีโจรค้ายาลักเล็กขโมยน้อย ทุจริตคอร์รัปชัน โอ้โหแม่งเข้าหมดเลย กฎหมายไม่เป็นธรรมมีแต่เรื่อง โม้ไปวันๆนะ ตอแหลกัดกันเองในรัฐในสภากัดกันเองแม่พรรคร่วมก็ซัดกันเอง นะไม่เคยคิดถึงประชาชนเลยนะเป็นเช่นอย่างนี้แล้วทุกวันนี้นะครับ เนี่ยผมเห็นพม่ามา สู้นะสู้ไม่ถอยอย่างพม่าเห็นไหมเพื่อต้องการให้รัฐประหารนี่พ้นไปจากประเทศพม่า พอเราถึงนึกถึงประเทศไทยเราโอ้โห แย่นะครับเนี่ยเป็นอย่างนี้นะ คือถ้าคนไทยรักกันร่วมกันสามัคคีกันนะเมื่อกำจัดการในพวกเผด็จการให้หมดสิ้นซากนะแล้วประเทศไทยก็มาตั้งหลักใหม่นะตั้งหลักให้ดีๆนะครับ พอตั้งหลักใหม่ได้เนี่ยเหมือนกับ พระฤาษีลิงดำทำนายไว้แล้วนะครับ ต้องเป็นไปตามคำทำนายนะครับเพราะทำนายมาถูกหมดแล้วนะครับนะเหลืออันนี้อย่างเดียวนะครับ ที่เขาเรื่องถิ่นกาขาวอะไรสักอย่างเนี่ยที่อันสุดท้ายเนี่ยนะ หลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของพระ อริยเมตไตรแล้วนะครับ ซึ่งเป็นเมืองที่สิริวิไลนะมีแต่คนทุกคนจะอยู่ดีกินดี หา รักกันสามัคคีกันประเทศชาติเจริญรุ่งเรืองก็คือ ในยุคของพระอริยเมตไตรเห็นไหม ดังนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับสำหรับคนไทยนะเราอย่านิ่งเฉยนะครับเพราะเราดูพม่าเป็นตัวอย่างนะอย่าลืมในเอเชียเราเนี่ยมีเผด็จการอยู่2ประเทศนะครับ คือประเทศไทยกับประเทศพม่านะครับขณะนี้ประเทศพม่านะประชาชนกำลังทำลายนะครับกำลังทำลายไปพวกรัฐประหารให้สิ้นซาก และประเทศไทยจะเอายังไงว่ามานะขณะนี้จับคนไทย เข้าคุกเข้าตารางเป็นว่าเล่นนะครับไอ้พวกเผด็จการเนี่ยนะครับสังเกตให้ดีนะครับ แล้วความยุติธรรมมันไม่มีไม่ว่าจะเป็นไอ้พวกเกี่ยวกับความยุติธรรมมันไม่มีนะทำให้คนไทยเนี่ยก็เป็นเดือดเป็นแค้นกันเยอะแยะนะครับ ต่อไปนี้นะถ้าใครยังคิดอย่างนี้นะคิดแบบว่าโอ้กูไม่ธุระไม่ใช่เนี่ยเดี๋ยวก็ทุกสักวันหนึ่งเดี๋ยวก็จะรู้สึกนะครับ เอาละสำหรับวันนี้การ ขับไล่เผด็จการของพม่านะครับขณะนี้ก็ต้องเข้มข้น นะเข้มข้นตำรวจทหารข้าราชการทุกคนตอนนี้ของมันรวมกับประชาชนหมดแล้วนะครับ รวมกันหมดแล้วพอรวมกันหมดนี่พวกเผด็จการมันก็อยู่ไม่ได้นะมินอองหลายนี่ก็มันก็อยู่ไม่ได้เผลอๆนี่มันอาจจะหนีแล้วก็ได้นะตอนนี้เผลอๆไปอยู่กับลูกกับเมียที่รัสเซียแล้วก็ได้นะครับนะ ถ้าเป็นข่าวจริงนะครับถ้าเป็นข่าวจริงถือว่า หนีแล้วนะถ้าเป็นข่าวจริงแต่ถ้าไม่เป็นข่าวจริงถ้าเป็นข่าว fake news ก็ถือว่าก็ต้องดูกันต่อไปว่าจะเกิดอะไรขึ้นสำหรับประเทศพม่านะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้ติดตามรายการมาโดยตลอดนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามรายการในโอกาสต่อไปด้วยครับสวัสดีครับ